น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุกับสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์วิมลศิลป์สุด ผู้บรรลุธรรม นะครับ ในการประกอบกรรมโยคะกรรม ที่เป็นกุศลสูงสุด นะครับในการบรรลุวิชาปริญญาสูตร ในระดับพระผลในทิฏฐธรรมนะครับการกระทำที่ผ่านแจ้ง นะครับ ซึ่งก็จะมีผล ในการปฏิบัติ ที่ทำให้ท่านอาจารย์ได้ผ่านวิชาขั้นตอนมาอันนี้ก็ขอกล่าวโดยสรุปนะครับเป็นการบรรลุวิชากระทำที่สุดทุกข์ ได้ในทิฏฐธรรม บรรลุวิชาวิหารสูตรที่2ไม่มีในสิ่งที่มี แล้วก็บรรลุวิชาเวทนาสูตร5มีในสิ่งที่ไม่มีแล้วก็บรรลุวิชามุตติผล นะครับ ก็บรรลุวิชา กระทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ครับ ในวิชาของมุตติผลเนี่ยนะครับพระองค์ก็ได้มีตัดรายละเอียดไว้ นะครับซึ่ง แยกออกไปอีกนะเป็น อนุสัยสูตรนะครับเป็นเรื่องอนุสัยสูตรเรื่อง อันธานสูตรคือการปฏิบัติในการเดินทางที่จะต้องมีการปฏิบัติการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกำหนดรู้ สังสารวัฏนี่แหละนะครับ แล้วก็กำหนดรู้ในการที่จะมาถ่ายถอนอนุสัยซึ่งเป็นอนุสัยสูตรนะครับ แล้วก็ อาสวะสูตรนะครับการที่จะทำให้สิ้นอาสวะจะทำอย่างไรแล้วก็วิชาวิมุตติสูตร ในการที่จะได้ซึ่งวิชาและวิมุตติผล ตามที่องค์ทรงตรัสและก็ญาณทัศนสูตร ซึ่งเป็นเรื่องของญาณทัศนะโดยตรง ครับวันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้บรรลุโดยบริบูรณ์ ก็จะเห็นในความแตกต่างระหว่างของเก่ากับของใหม่กัน นะครับ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ มีความเป็นอยู่แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากสภาวะของกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขารบ้างครับ สาธุเชิญกล่าวเลยครับท่านอาจารย์
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ในความเปลี่ยนแปลง ในปัจจุบันที่ข้าพเจ้าก็อยู่กับ องค์กายคตาสติเจ้าค่ะ ก็มีความสงบมีความประณีตสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย ที่เป็นความ สงบที่ยิ่งกว่าประณีตกว่าเจ้าค่ะ ที่ เป็นสภาวะที่รู้ได้เฉพาะตน เป็นความเป็นอยู่ที่ง่าย ธรรมดาก็ง่ายแล้วก็เป็นความง่ายยิ่งกว่า ที่ อะไรก็ได้ และมีความเข้าใจในธรรมของพระองค์ ที่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ เช่นเมื่ออ่านได้อ่านพระสูตรของพระองค์แล้วก็มีความเข้าใจในธรรมนั้นที่ละเอียด เพิ่มขึ้นยิ่งกว่า เพราะว่าธรรมของพระองค์ สามารถ กล่าวได้ทุกระดับ แต่ว่าก็จะรู้ตามอินทรีย์ตามสภาวะของแต่ละท่าน ที่อยู่ในระดับนั้นๆที่เป็นธรรมจักษุ ที่ประกอบด้วยจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างในแต่ละระดับ เจ้าค่ะ ที่เมื่อน้อมเข้ามาใส่ตนแล้วก็พึงรู้ได้ เฉพาะตนแล้วก็ ให้เรียกผู้อื่นเข้ามาศึกษามาดู สภาวะที่ได้เกิดจากการผัสสะตรงนี้ เมื่อทรงสภาวะอยู่ ก็ จะเป็นสภาวะที่ว่าง ที่ไม่มี ราคะโทสะโมหะ ก็คือไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏความเสื่อม เมื่อตั้งอยู่ก็ไม่ปรากฏความแปรปรวนณขณะจิตนั้นๆเจ้าค่ะ ก็ จึง เป็น อยู่กับองค์สติปัฏฐานสี่ที่มี สัมปชัญญะไม่ไหลเพลิน เป็นเครื่องปิดกั้นไม่ให้ไหลเพลินเจ้าค่ะ
สาธุ
ก็ได้เมื่อได้ศึกษาตามมรรควิธีของพระองค์ อย่างถูกต้อง ก็จะ มีสภาวะที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ได้ดังนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ จบแล้วเหรอครับท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ
ก็ได้สัมผัส ได้เรียนรู้ได้เข้าถึงธรรมพระองค์เป็นลำดับมา ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับท่านอาจารย์ศึกษามา
ก็ร่วม6 ปีนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
6 ปีเนาะ ถึงจะได้พบกับธรรมซึ่งเป็นอมตะที่แท้จริง
เจ้าค่ะ
ครับพี่ว่าแตกต่างกันยังไงครับระหว่าง การเรียนรู้ธรรมพระองค์แบบพระอริยะกับความรู้ที่เคยรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับ ผู้ที่สอนไป ที่ไม่ใช่ระบบพระองค์ มีอะไรที่แตกต่างกันไหมครับความรู้ต่าง
ก็ มี
เข้าใจการเข้าถึง
กับสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกลับขอโอกาสเจ้าค่ะ อันนี้คือเป็นความต่าง
ครับเชิญครับ
กันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วเจ้าค่ะ มา ไม่ มานำมาเปรียบก็ลำบากเหมือนกันคือมันสิ้นเชิงเลย ธรรมของพระองค์เนี่ยจะต้อง มีผู้บอกทางเจ้าค่ะแล้วต้องเดินตามอย่างถูกต้อง อยู่ในองค์จักรสี่และองค์ธรรมพระโสดาบันถึงพระอรหันต์ที่เมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้ว ก็ เป็นผู้ต้องเป็นผู้ขวนขวายเจ้าค่ะเป็นผู้เดินตาม น้อมนำธรรมมาปฏิบัติ ด้วยความเพียร ด้วย ขับเคลื่อนด้วยองค์อินทรีย์ที่สะสมมา อย่างต่อเนื่อง ด้วยศรัทธาด้วยองค์ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่มีกำลังอย่างต่อเนื่อง ก็จึงจะได้ผล ที่ เมื่อมรรคดีผลย่อมดีเจ้าค่ะ ก็จะ เป็นการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ ด้วยกันอย่างต่อเนื่อง นะคะ ซึ่งไป
เคยรู้จักฌานตอนยังไม่ปฏิบัติ
ทำ ตอนยังไม่ปฏิบัติไม่รู้จักอะไรเลยเจ้าค่ะ
ตอนนี้ได้ทราบถึงฌานถึงญาณ ถึงสมาบัติถึงวิโมกข์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเรียนเข้ามา เรียนรู้ธรรมของพระองค์เป็นลำดับเจ้าค่ะ เริ่มจากการกำหนดสมาธิดับผัสสะ ดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระองค์เพื่อที่จะเข้าไปสู่องค์ฌาน เจ้าค่ะ องค์ฌาน ก็ต้องรู้เป็นลำดับลำดับ แต่ละองค์ฌาน อะไรที่เป็นปฏิปักษ์ ในแต่ละองค์ฌานเจ้าค่ะ
สาธุ
ก็ต้องรู้
เมื่อมีฌาน
เมื่อมีฌาน
นะครับ
เจ้าค่ะ
เมื่อมีฌานแล้วจะทำให้เกิดอะไรครับ
เกิด
สะสมอินทรีย์ไปเรื่อยไปเรื่อย
สะสมแล้วเมื่อเป็นผลของฌานก็เกิดเป็นองค์สมาบัติเจ้าค่ะเพื่อท
จะเกิด นะครับ
ี่จะเข้าไปสู่องค์วิโมกข์ในที่สุดเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในการบรรลุธรรมแต่ละระดับแต่ละระดับจึงจะต้องเป็น ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ มาไปสู่ระบบสมตนิยามเลยความถูกต้องปริตภูมิภูมิแห่งแบบบรุษ นั้นถ้าไม่มีองค์พระสัตรุนำนะครับ ในสภาวะแล้วก็ไม่ถูกต้องตามวิสัติอริยมรรคแปด ไม่ใช่ฐานะที่จะปฏิบัติได้เลยนะครับ เรือนยังไงก็ไม่เกิดมรรคเกิดผล ครับเพราะตรงนั้นจะเป็น สภาวะที่เป็นมารเข้าผู้มีบาปเป็นมารผู้โดนจิตแล้วก็เป็นมารผู้สิงใกล้พระองค์เขาสิงใกล้พระองค์ นะครับ นั้นตรงนี้ก็จึงเป็นธรรมที่เป็นของพระองค์เท่านั้น ไม่มีธรรมเรา ไม่มีธรรมเราอีกพอเข้าใจไหมครับแบบนี้ท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเข้าใจเจ้าค่ะ
เชิญท่านอาจารย์ต่อเลย เชิญเลยครับท่านอาจารย์
กราบสาธุเจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวต่อเพิ่มเติม มีไหมครับท่านอาจารย์
ก็
อยากกล่าวฝากบอก
ถึง
น้องที่กำลังเดินทางอยู่ไหมครับ
อ๋อเจ้าค่ะ พระสาวกที่กำลังเดินทางอยู่ ก็ต้องมีความเข้มแข็งนะเจ้าค่ะมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยว มีความตั้งใจ มีความจริงใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมตามพระองค์ นะทำทุกอย่างให้เหมือนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เจ้าค่ะทำทุกอย่างด้วยความต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างก็จะเป็นผลเจ้าค่ะเป็นผลใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่
ลงมาเช็คเลยอะไร
ก็จะ ทำให้ท่านเดินทางได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เจ้าค่ะ
คือ
นะ
แล้วบริบูรณ์แล้วเป็นยังไงครับ
บริบูรณ์
ที่จะ
เจ้าค่ะบริบูรณ์ผลก็จะเกิดตามลำดับลำดับเจ้าค่ะทุกท่านก็จะสามารถที่จะเดินทางข้ามโอคะข้ามทางทุรกันดาร ไป
ช่วยกันลงเลย ไปไหนอ่ะเต้นไปไหนเต้น
สู่ ฝั่งโน้น
สาธุเชิญครับท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ ไปยังฝั่งโน้นได้ เจ้าค่ะก็คือฝั่ง ที่พระองค์ ต้องการให้พระสาวกเดินทางไปถึง ทุกท่าน ไปถึงที่สุดทุกข์ได้ในทิฏฐธรรมเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
จาก นี้ก็ขออนุญาต ใช้เวลากับท่านอาจารย์เวลาเสียสุด ครับ ผู้บรรลุ กตวิสุทธิทุกได้เป็นวิชาสูงสุดของพระองค์ นะครับที่จะอยู่กับปัจจุบันจนกระทั่งทำกาลได้ และก็จะ สามารถจะผ่าน สัญญาและเวทนา ระยะที่1 ระยะที่2และระยะที่3ตาม โมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตผู้มีอุปการะมากที่เมตตาอบรมสั่งสอนเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ครับสวัสดีเจ้าค่ะ